ความหมายตัวเลข0ถึง9นะครับที่อยู่ในเลขบ้านและเลขทะเบียนรถนะครับมีความหมายอย่างไรนะครับหาคำตอบได้ในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการหมอดูทัก อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับแน่นอนนะครับพูดถึงเรื่องตัวเลขแล้วเนี่ยนะครับก็หนีไม่พ้นเลขใกล้ตัวเลขที่อยู่ในชีวิตประจำวันอย่างเลขทะเบียนบ้านหรือเลขทะเบียนรถนะครับหลายๆท่านคงอยากจะทราบความหมายกันแล้วนะครับว่าตัวเลขที่อยู่ในเลขบ้านเรานะครับหรือว่าเลขทะเบียนรถเราเนี่ยมันมีความหมายอย่างไรความหมายของตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยนะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับมีความหมายอย่างไรส่งผลอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มกันที่ตัวเลขตัวแรกก่อนนะครับนะเลข0นะครับหากมีเลข0เนี่ยอยู่ในเลขบ้านนะครับเลขที่บ้านของเราหรือแม้กระทั่งอยู่ในเลขทะเบียนรถเรานะครับเลข0จะมีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของ ภัยอาเพศนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความไม่แน่ไม่นอนนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดอยู่ในเลขบ้านแล้วเนี่ยนะครับนะอาจจะทำให้คนในบ้านเนี่ยเปลี่ยนแปลงบ่อยปรับเปลี่ยนในเรื่องของอาชีพการงานบ่อยแล้วก็สภาวะอารมณ์เนี่ยไม่นิ่งนะครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเวลาอยู่ในเลขรถเช่นเดียวกันครับนะเราอาจจะขับรถแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวอยากจะเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวอยากจะเลี้ยวขวาเดี๋ยวเวลาที่ตั้งเป้าหมายว่าจะไปในสถานที่ที่ใดที่หนึ่งแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงเส้นทางกระทันหันนะครับเพราะว่าเลข0คือดาวมฤตยูเนี่ยมีผลเกี่ยวกับเรื่องของความไม่แน่นอนนะครับการพลิกผันแล้วก็ที่สำคัญนะครับต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับไม่ว่าเป็นอุบัติเหตุภายในบ้านนะครับสิ่งของแตกหักเสียหายหรืออุบัติเหตุที่เกี่ยวกับการขับขี่รถยนต์ด้วยนะครับ ต่อมาคือเลข1นะครับเลข1เนี่ยนะครับ จะส่งผลในเรื่องของสภาวะอารมณ์หากอยู่ในเลขบ้านแล้วนะครับก็จะส่งผลให้คนในบ้านนั้นเนี่ยข้อดีนะครับก็คือมีความทะเยอทะยานนะครับมีความกระตือรือร้นแล้วก็อยากที่จะเป็นผู้นำมีความกระตือรือร้นในเรื่องของความสำเร็จในชีวิตนะครับแต่ข้อเสียนะครับอาจจะทำให้คนในบ้านเนี่ย ติดในเรื่องของการเอาแต่ใจไปสักนิดนึงนะครับติดใจร้อนเช่นเดียวกันกับเวลาที่อยู่ในทะเบียนรถนะครับบางทีอาจจะขับแล้วรู้สึกว่าโดนใครปาดใครแซงไม่ได้นะครับไม่ยอมนะคนที่มีเลขหนึ่งในทะเบียนรถเนี่ยก็ต้องไม่รู้ละฉันจะต้องนำนะฉันจะต้องอาจจะไปปาดคืนนะครับหรืออาจจะติดใจร้อนนะในเรื่องของการขับขี่ตรงนี้ต้องระวังกันนิดหนึ่งนะครับ ต่อมาเลข2นะครับโดยความหมายแล้วเนี่ยแปลว่าการมีเสน่ห์นะครับแล้วก็การใจอ่อนความอ่อนโยนเพราะนั้นเนี่ยเลข2ถ้าอยู่ในเลขทะเบียนบ้านนะครับในเลขที่บ้านเนี่ย ส่งผลดีนะครับทำให้คนในบ้านเนี่ยมีเสน่ห์มีการพูดคุยที่เปรียบเสมือนพูดจาภาษาดอกไม้นะครับพูดจาในบ้านกันก็มีแต่ความอ่อนโยนเอื้อเฟื้อนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าอยู่ในเลขทะเบียนรถนะครับคนที่มีเลข2เป็นเลขทะเบียนเนี่ยก็รู้สึกว่าขับขี่แล้วเนี่ย ใครปาดใครแซงก็ไม่เป็นไรอภัยได้นะครับยอมให้เขาแซงไปยอมให้เขาปาดไปเพราะเลข2เป็นเลขของการใจอ่อนอยู่แล้วนะครับก็จะยอมนะไม่อยากให้เกิดเหตุพิพาทอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ต่อมานะครับเลข3นะครับเลข3เนี่ยเป็นตัวแทนของการต่อสู้นะครับการตรงไปตรงมานะครับเลข3เนี่ยยังเป็นตัวแทนของการลบลากันอีกนะครับฟังดูน่ากลัวเพราะนั้นเนี่ยเลข3เวลาที่อยู่ในเลขที่บ้านแล้วนะครับจะทำให้คนในบ้านเนี่ยข้อดีก่อนนะครับก็คือขยันหมั่นเพียรมากนะครับมีความขยันมีความกระตือรือร้นแต่ข้อเสียก็คือว่าค่อนข้างที่จะอาจจะขี้โมโหไปนิดนึงนะครับคืออะไรก็ตามเนี่ยจะไม่ค่อยโอนอ่อนผ่อนปลนนะครับก็คือต้องยึดถือในหลักเหตุผลตรงไปตรงมาบางทีอาจจะพูดจากันในบ้านเนี่ยไม่ค่อยอ่อนหวานสักเท่าไหร่นะครับเน้นพูดกันตรงๆพูดกันห้วนๆนะครับส่วนเลข3ถ้าอยู่ในทะเบียนรถแล้วนะครับจะเป็นคนที่ก็รู้สึกว่า ไม่ยอมที่จะโดนปาดโดนแซงหรือใครที่จะตีไฟเลี้ยวเข้าถ้าเป็นเส้นทึบแล้วเนี่ยคุณอาจจะไม่ยอมนะครับเพราะคนที่มีเลข3ในเลขทะเบียนรถเนี่ยจะยึดถือนะความตรงไปตรงมาความถูกต้องเลยนะครับนะแล้วอาจจะต้องระมัดระวังการขับรถเร็วเพราะเลข3นั้นเป็นธาตุลมนะครับนะอาจจะมีความหงุดหงิดนะเห็นคันนู้นปาดซ้ายปาดขวาขับรถผิดกฎจราจรแล้วคนที่มีเลข3อยู่ในทะเบียนรถนี่อาจจะรู้สึกหงุดหงิดนะครับไม่ยอมนะ <laughs> รู้สึกว่าทำอย่างนั้นได้ยังไงนะครับมันผิดนะครับก็จะมีความตรงไปตรงมาบางทีขับรถไปขับรถมาอาจจะมีหลุดถ้อยคำที่ไม่สุภาพออกมาก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีเลข3ในทะเบียนรถนะครับ ต่อมานะครับเลข4นะครับเลข4เนี่ยจริงๆแล้วเป็นตัวเลขที่เหมาะนะครับสำหรับการค้าการขายหรือการสื่อสารต่างๆถ้ามีในเลขที่บ้านนะครับก็จะส่งผลให้คนในบ้านเนี่ยมีการพูดจากันเยอะพูดคุยกันมากนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยก็จะสื่อสารกัน ข้อดีก็คือจะเกิดการพูดคุยกันมากขึ้นนะครับเวลามีปัญหาเนี่ยจะไม่ค่อยเก็บ หรือว่าเก็บงำกันไว้นะครับตรงนี้ก็เป็นข้อดีทำให้คนในบ้านเนี่ยสามารถสื่อสารกันได้รับรู้ถึงปัญหานะครับและสำหรับเลข4ถ้าอยู่ในทะเบียนรถนะครับแน่นอนว่า4เนี่ยคือการสื่อสารนะครับตรงนี้ก็เป็นข้อดีว่าเวลาที่คนขับรถมีเลข4เนี่ยเวลาคุณจะเลี้ยวนะครับก็จะมีพฤติกรรมที่ต้องเปิดไฟก่อนนะครับปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับว่าเลข4คือการสื่อสารนะครับเวลาจะเลี้ยวก็ต้องเปิดไฟชัดเจนนะครับเวลาจะเบรกเนี่ยก็ต้องเบรกก่อนหน้านะครับสมมติเจอสัญญาณไฟเนี่ยก็จะเบรกก่อนหน้าแบบระยะหลายๆเมตรนะครับก็ ในเรื่องของการสื่อสารนั่นเองมีความชัดเจนของการสื่อสาร เพื่อนร่วมทางที่เห็นนะครับรถยนต์ที่มีเลข4เนี่ยนะครับก็จะถือว่าเป็นประโยชน์นะ มองไปไกลๆก็เห็นแล้วว่าคันนี้เนี่ยมันเบรกแต่ไกลแสดงว่าอาจจะมีไฟแดงข้างหน้าแบบนี้นะครับก็ถือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร และที่สำคัญถ้าเกิดรถของคุณมีเลข4นะครับนะอาจจะเป็นรถของคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ได้นะครับมีการค้าขายนะหรือว่ามีการเดินทางเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะเลข4เนี่ยเป็นเลขการค้าขายนั่นเองนะครับ ต่อมาคือเลข5นะครับสำหรับเลข5ถ้าอยู่ในเลขที่บ้านเนี่ยถือว่าบ้านนี้นะครับอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะอาจจะมีในเรื่องของพระพุทธรูปนะครับพระบูชาหรือพระเครื่องนะครับหรือเครื่องรางของขลัง แล้วก็น่าจะมีในเรื่องของหิ้งพระหรือห้องพระเนี่ยนะครับเป็นกิจจลักษณะพอสมควรเพราะเลข5นั้นเป็นเลขที่บ่งบอกเกี่ยวกับเรื่องของศาสนา เรื่องของความเชื่อนะครับเรื่องของวิชาการความรู้ต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นเลขที่ดีส่งผลให้คนในบ้านเนี่ยนะครับมีสภาวะจิตใจที่มั่นคงนะครับแล้วก็ใจดีใจเย็นมีความรอบคอบมีสติในการดำเนินชีวิตนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นเลขที่ดี เช่นกันนะครับเวลาที่อยู่ในทะเบียนรถนะครับ คนที่ขับรถที่มีเลข5เนี่ยนะครับ จะมีสตินะครับในการขับขี่นะครับไม่ว่าจะเดินทางไกลอะไรแค่ไหนเนี่ยนะครับบางคนอาจจะแบบกลัวที่จะถึงช้าถึงแม้จะง่วงเนี่ยแต่ก็ต้องฝืนขับใช่ไหมครับแต่ถ้าคนที่มีเลขรถนะครับเป็นเลข5นะครับ บุคคลเหล่านี้ครับพร้อมที่จะแวะปั๊มนะครับพร้อมที่จะพักงีบนะพักนอนเพื่อความชัวร์นะครับเพราะพวกเขาเนี่ยจะต้องมีสติมีความรอบคอบอยู่ตลอดเวลาในการเดินทางในการขับรถซึ่งก็ถือว่าเป็นเลขที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับก็คือเลข6นะครับความหมายของเลข6ถ้าอยู่ในเลขที่บ้านนะครับบ้านหลังนั้นนะครับจะมีการตกแต่งนะครับที่สวยงามจะมีการเปิดเพลงนะครับจะมีการเขาเรียกว่าประดับนะครับด้วยความสวยงามไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือต้นไม้นะครับรวมไปถึงจะอุดมไปเรื่องของอาหารการกินนะครับเพราะเลข6เนี่ยเป็นเลขของความสุนทรีเป็นเลขแห่งความสุขนะครับเกี่ยวกับเรื่องการร้องนำทำเพลงนะครับนะบางทีเนี่ยทานข้าวไปด้วยก็ต้องดูทีวีไปด้วยหรือไม่ก็ต้องเปิดนะครับในเรื่องของเพลงนะครับเปิดสื่อต่างๆเนี่ยดูอยู่ตลอดเพราะเขาจะต้องมีความสุนทรีมีความบันเทิงอยู่ตลอดเวลานะครับที่อยู่ในบ้านเช่นเดียวกันนะครับกับเลขรถนะครับใครที่ขับรถแล้วมีเลขทะเบียนมีเลข6นะครับนะรถคันนี้นะครับก็ต้องขับไปเปิดเพลงฟังไปแล้วอาจจะมีของกินติดรถอยู่ตลอดนะครับรวมไปถึงนะครับเจ้าของรถเนี่ยอาจจะมีเสื้อผ้านะครับที่สำรองไว้นะอาจจะเป็นเสื้อสูทหรือว่าชุดต่างๆที่สำรองเอาไว้เปลี่ยนภายในรถนะครับและแน่นอนในรถเนี่ยไม่ได้ขาดเสียงเพลงแน่นอนคุณอาจจะใช้รถที่มีเลข6เนี่ยขับไปเพื่อท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆอยู่บ่อยครั้งนะครับ ต่อมาครับเลข7นะครับเลข7เนี่ยในเลขที่บ้านนะครับอาจจะส่งผลในเรื่องของความจริงจังนะครับความซีเรียสนะครับแล้วก็การแบกรับภาระที่ค่อนข้างเยอะสำหรับคนในบ้านบางทีเนี่ยนะครับคนในบ้านอาจจะรื้อฟื้นเรื่องราวเก่าๆนะครับนำมาพูดมาคุยกันทำให้เกิดความเครียดความทุกข์ให้คนในบ้านได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เลข7อาจจะเป็นเลขที่ดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยน่าไว้วางใจสักเท่าไหร่นะครับ แต่ข้อดีของคนที่มีเลขที่บ้านเป็นเลข7นะครับจะเป็นคนที่แบกรับ ความกดดันได้มากนะครับแล้วก็จะเป็นคนที่มีความอดทนนะครับไม่ว่าจะทำงานสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยจะมีความอดทนมากกว่าคนอื่นๆนะครับ สำหรับเลข7ถ้าอยู่ในทะเบียนรถนะครับจะค่อนข้างพบเจอได้ในรถที่ใช้งานหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะนะครับที่มีการบรรทุกนะครับหรือแม้กระทั่งรถ6ล้อ10ล้อเนี่ยเราจะสังเกตว่ารถเหล่านี้มักจะมีเลขทะเบียนเนี่ยเป็นเลข7ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเลข7เนี่ยหมายถึงการแบกรับนะครับการบรรทุกของหนักนะครับแล้วก็การเดินทางในระยะยาวๆนั่นเองนะครับเพราะนั้นใครที่มีเลขรถเป็นเลข7เนี่ยคุณจะใช้งานรถคันนี้ค่อนข้างเยอะใช้งานค่อนข้างหนักนะครับอาจจะต้องบรรทุกของหนักๆหรือไม่ก็ขับเป็นระยะทางที่ยาวไกลนะกว่าปกตินะครับเพราะนั้นการใช้เลข7เนี่ยก็จะต้องมีความอดทนมีความอึดอยู่พอสมควรนะครับนะสำหรับคนที่ใช้ ทะเบียนรถนะครับเลข7นะครับ ต่อมานะครับเลข8นะครับเลข8เนี่ยนะครับโดยธรรมชาติแล้วถ้าอยู่ในเลขที่บ้านเนี่ย คนในบ้านจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์สักนิดหนึ่งนะครับคุณอาจจะไปชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงนะครับการเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าการเสี่ยงดวงต่างๆเนี่ยมากไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเลข8คือพระราหูเนี่ยจะให้ผลในเรื่องของการกล้าได้กล้าเสียนะครับแล้วก็การเสี่ยงโชคนะครับเหล่านี้จะเสี่ยงแล้วดีไม่ดีเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับเลขข้างเคียงด้วยนะครับแต่ลำพังเลข8เนี่ยจะทำให้คนในบ้านเนี่ยมีความกล้านะครับมีความกล้าใจถึงพึ่งได้นะครับแต่นี้อาจจะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของสภาวะอารมณ์อาจจะหงุดหงิดง่ายไปนิดนึงนะครับสำหรับคนในบ้าน และสำหรับเลข8ถ้าอยู่ในทะเบียนรถนะครับเช่นเดียวกันเลยครับเวลาที่ขับรถแล้วเนี่ยมักจะไม่ค่อยยอมใครนะครับถ้าเกิดหงุดหงิดขึ้นมาหรือใครมาท้าแข่งนะครับคนที่ขับรถที่มีเลข8เนี่ย รับรองว่าพร้อมที่จะแข่งขันพร้อมที่จะไฟอยู่เสมอเลยนะครับนะอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับในเรื่องสภาวะอารมณ์เพราะถ้าเกิดใจร้อนนะครับใจเร็วกล้าได้กล้าเสียเนี่ยอาจจะเป็นผลเสียตามมาเพราะว่าในการขับรถเนี่ยควรคำนึงถึงความปลอดภัยไว้เป็นอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มีเลข8นะอยู่ในเลขทะเบียนรถนะครับคุณอาจจะใช้รถคันนี้เนี่ยเดินทางนะครับไปในเรื่องของการกราบไหว้สักการะบูชาเทพต่างๆนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆหรือแม้กระทั่งนะฮะบางคนอาจจะใช้รถคันนี้เพื่อเดินทางในเวลากลางคืนเนี่ยค่อนข้างมากเลยนะครับเพราะเลข8พระราหูเปรียบเสมือนยามกลางคืนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเลข 9 นั่นเองผู้ที่มีเลข 9 อยู่ในเลขที่บ้านนะครับนะ บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่รักสันโดษนะครับไม่ค่อยที่อยากจะสุงสิงหรือว่าวุ่นวายกับใครนะครับในบ้านของคุณเนี่ยอาจจะมีเครื่องรางของขลัง ค่อนข้างเยอะนะครับเป็นคนที่ชอบในเรื่องของศาสนาในเรื่องของวิชานะครับศาสตร์เร้นลับต่างๆนะครับหรือในบ้านคุณอาจจะมี สิ่งของที่เป็นนวัตกรรมนะนวัตกรรมใหม่ๆหรือของที่ไฮเทคโนโลยีมากๆเนี่ยอยู่ภายในบ้านนะครับบางคนอาจจะมี robot ที่ใช้ดูดฝุ่นนะครับเพราะว่าเป็นเทคโนโลยีที่ ทำให้คุณสะดวกสบายนะครับยกตัวอย่างแบบนี้เป็นต้นนะครับและสำหรับเลข 9 เองเนี่ยถ้าอยู่ในเลขทะเบียนรถนะครับก็จะเป็นคนที่รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะมีเรื่องมีราวกับใครนะครับไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใครก็มักจะ ขับรถไปนะครับนะเรื่อยๆมาเรียงๆนะครับคนอื่นอาจจะใช้ความเร็วกันอย่างมากเลยบนทางด่วนแต่คุณอาจจะขับอยู่ที่ 60-80 นะครับก็ค่อนข้างที่จะมีความเป็นตัวของตัวเองอย่างมากนะครับแล้วก็ในบางครั้งคุณอาจจะเลือกใช้เส้นทางที่แปลกๆกว่าชาวบ้านเขาเลือกใช้ทางลัดนะครับหรือทางที่คนอื่นเขาไม่ค่อยไปกันนะครับนี่อิทธิพลของเลข 9 จะทำให้ความคิดของคนที่ใช้รถ คันนี้นะครับ เลือกช่องทางที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านสักเท่าไหร่นะครับและที่สำคัญนะครับเลข 9 เนี่ยหมายถึงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเพราะนั้นคนที่ใช้รถที่มีเลขทะเบียนเลข 9 เนี่ยคุณอาจใช้รถคันนี้เพื่อขับนะหรือว่าโดยสารเดินทางไปตามสถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับเช่นไปวัด ไปทำบุญไปศาลเจ้านะครับไปสถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับเรียกว่าเป็นรถสายบุญกันเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเรื่องราวความหมายตัวเลขที่อยู่ในเลขที่บ้านแล้วก็ทะเบียนรถนะครับตอนนี้เราก็สามารถที่จะรู้ความหมายแล้วนะครับนะว่าตัวเลขต่างๆเนี่ยมีผลอย่างไรนะครับก็หากท่านชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมติดตามกันกับรายการหมอดูทักนะครับแล้วก็ในส่วนของการเลือกใช้ต่างๆเนี่ยอย่าลืมติดตามชมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้อาจารย์แมนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ